สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวคุณยิ้มนะคะ วันนี้จะพามาแกงอ่อมค่ะ นี่คือผักของเราค่ะ ก็จะมีมะเขือนะคะ ผักกาดขาวค่ะ ผักกาดขาวที่เขียวค่ะ ใบผักชีค่ะ มีผักชีป้อมผักชีลาวค่ะ ผักชีป้อมคือผักชีจีนค่ะ ต้นหอมปลูกเองค่ะ เนื้อวัวค่ะ เราสับละเอียดละเอียดเพื่อให้คุณพ่อทานได้ด้วยนะคะ พริกแกงค่ะ ใช้พริกแกงสำเร็จค่ะ เป็นพริกแกงเผ็ดค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะทุกคน ได้เลยค่ะ พริกแกง เนื้อค่ะ เป็นเนื้อวัวสับละเอียดละเอียดนะคะ กับข้าวอันไหนที่ทำเผื่อคุณพ่อด้วยเราจะสับแบบนี้ค่ะ ผัดให้หอมค่ะ ให้หอมๆไปเลย เนื้อเริ่มสุก พริกแกงเริ่มหอมค่ะ เราจะปรุงรสง่ายๆเองค่ะ <laughs> นี่ค่ะ ผงปรุงรสสำเร็จรูปที่มีความชื้นเข้าเขาก็เลยแข็งค่ะ แล้วใส่ไปประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เราจะใส่ตัวนี้อย่างเดียวเลย อย่างอื่นไม่ต้องค่ะ เขาถึงบอกว่าผงปรุงรสสำเร็จรูปค่ะ ปรุงโดยไม่ใช้ผงปรุงรสสำเร็จรูปนะคะ แล้วก็จะใส่น้ำปลา ผงชูรส น้ำปลาร้าค่ะ แค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะ หอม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 แล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่ผักที่สุกยากค่ะ <coughs> ในที่นี้ของเราคือมะเขือค่ะ เราใช้ผักที่ปลูกเองทั้งหมดเลยนะคะ ปลอดสารทั้งนั้นเลยค่ะ ปลูกแล้วก็ต้องนำมาทำให้เกิดประโยชน์ค่ะ ได้ทั้งทำคลิป แล้วก็ได้ทั้งนำมาประกอบอาหารค่ะ <coughs> น้ำจะแดงๆนะคะ เพราะว่าเราเอามะเขือแช่น้ำเกลือ เพื่อไม่ให้เขามีสีที่ช้ำๆไม่น่ารับประทานค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ วันนี้อากาศเย็นค่ะ ลมหนาว ต้มค่ะ มะเขือเริ่มสุกแล้วค่ะ เราก็จะใส่ผักที่เหลือลงไปค่ะ นี่ผักของเรามาเป็นสวนค่ะ มาเป็นสวนเลยค่ะ ผักกาดอันนี้เขาเรียกผักกาดอะไรคะ ที่บ้านเรียกผักกาดขาวแต่มันไม่ขาว นี่ค่ะ ผักกาดขาว ผักชีลาว ผักชีจีน บางคนอาจจะเรียกผักชีป้อมค่ะ กดให้จมน้ำค่ะ ที่ใส่ทีหลังเพราะเขาสุกง่ายกว่ามะเขือค่ะ ชิมรสชาติคือได้ที่แล้วนะคะ ใส่แค่ผงปรุงรสสำเร็จรูปแค่หนึ่งก้อนหนึ่งช้อนค่ะ หรือใครจะปรุงในแบบของตัวเองก็ได้คือน้ำปลาร้า น้ำปลาผงชูรสค่ะ หรือใครจะใส่เกลือก็ได้ ปรุงให้ตัวเองอร่อยค่ะ ปรุงยังไงก็ได้ ปรุงให้ตัวเองอร่อย อันนี้พอเราใส่ผงปรุงรสสำเร็จรูปแล้วเราจะไม่ใส่ปลาร้านะคะ เพราะว่าอร่อยถูกใจแล้วค่ะ เราจะตบท้ายด้วยต้นหอมของเราค่ะทุกคน ปุ๊บ นี่ค่ะ ปิดฝาอบไว้ให้สุกค่ะ ให้เขาลงไปเอง ปึ๊บ ความสุกของผักแล้วแต่ความชอบค่ะ ใครชอบเปื่อยก็ต้มนานๆ ใครชอบแบบยังกรอบๆอยู่ก็แค่ฝาปิดแล้วก็สักหนึ่งสองนาทีก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ แต่วันนี้เราจะต้องทำผักให้สุกนิดนึงนะคะ เพราะว่าคุณพ่อทานด้วย เน้นเปื่อยนิดนึงค่ะ ตามชอบนะคะ ความสุกของผักเอาหอมลงไปก่อนค่ะ ใส่หอมลงไปด้วยจะมีรสชาติหอมหวานค่ะ หวานผักค่ะ อร่อย ลมก็แรง นะคะ ถ้าใครชอบผักสุกประมาณนี้ก็ปิดไฟตักเสิร์ฟเลยค่ะ แต่เดี๋ยวเราจะต้มนานกว่านี้นิดนึง อีกสักห้านาทีเราก็จะตักเสิร์ฟค่ะ เป็นมื้อกลางวันให้คุณพ่อค่ะ แล้วก็ของเราด้วย ถ้าของเราสำหรับของเราเดี๋ยวเราจะตักออกเลยนะตอนนี้ เพราะว่าผักกำลังพอดีค่ะ แต่สำหรับของคุณพ่อต้องอีกห้านาทีค่ะ สำหรับคนที่ชอบใส่ข้าวเบือด้วยก็ใส่ได้นะคะ ข้าวเบือก็คือข้าว แช่น้ำแล้วก็มาโขลกๆค่ะ บางคนชอบข้าวคั่วก็ใส่ข้าวคั่วลงไปด้วยค่ะ แต่สำหรับเราวันนี้ไม่ใส่อะไรเลย นอกจากผักแล้วก็ปรุงรสค่ะ ไม่มีทั้งข้าวเบือและข้าวคั่วค่ะ ตามชอบเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราตักเสิร์ฟกัน คลุกคลักนิดนึงค่ะ เพราะว่าทำเองถ่ายเอง สู้ๆค่ะ นี่ มีมะเขือกำลังพอดีค่ะ ตักเสิร์ฟ เกือบแล้ว นี่ เมนูกลางวันของเราและคุณพ่อค่ะ น้ำน้ำหน่อย เรียบร้อยค่ะทุกคน น่าทานไหมคะ